สวัสดีค่ะแนะนำลูกอมค่ะมันแข็งมากเด็กกินยากพวกเราไปซื้อจากนี่ค่ะมันมันมีเยอะหวานนะคะ ก็มีรสโค้กมีรสโค้กเหมือนกันเลยค่ะสตรอเบอรี่ รสสีเขียว ค่ะ ประมาณรีวิวเอาแต่ว่ารีวิวอะไรคะ บอกว่ามารีวิว เครื่องเป็นนะคะ กินได้มากอันนี้มันแข็งมาก แล้วก็มีรสสับปะรดแมงงูนะคะเป็นอันนี้อันนี้รสแตงโมนะคะ อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะนี่เนี่ยมันหวานมากเลยค่ะเปิด
เปิดเป็นแล้วก็ บีบก่อน บีบแล้วก็ดึงออก ให้คุณแม่ช่วยนะ บีบอย่างนี้นะ ปิ้ง นี่แล้วก็ออกนี่
ออก ทำไม อันนี้
โอเค แล้วก็พับไว้ พับไว้ ไว้ อืม เฮ้ย ติดขนซันตาคลอสแกะออกสิ โอ้โห เดี๋ยว อดกิน แอะ แอะขนซันตาคลอส อร่อยปะ บ๊ายบาย
มือ บ้า